ผักกาดหนามต้นนี้ แตกแขนงออกข้างๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอฟซี เก็บผักป่านำกันจ้ะ กาดหนาม ผักเสี้ยนฝรั่งออก เมล็ด ผักเสี้ยนฝรั่งนี่เมล็ดเขา เบิ่งเขาแตกฝักเนาะ คล้ายๆ ผักกาดเนาะจ้ะ ผักกาด ผักกวางตุ้งจั่งซี้นะ หลายอยู่จ้ะพุ้น เดี๋ยวให้เขาอันนั่นก่อน ให้สิเก็บไปตากแห้งเนาะ ส่ำนี้ยังบ่ทันได้พอเก็บ เขายังเขียวๆ อยู่จ้ะ ป๊าด พี่น้อง โชคดีแต่มาพ้อผักอันชีลาวแหม เนี่ย ป๊าด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีใจเด้บัดนี้ ได้ผักชีลาว พี่น้องเบิ่ง นี่นะ ป๊าด ลำยาวๆ ใหญ่ๆ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง โอ้โห เบิ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อปีที่แล้วก็ได้เก็บ ปีนี้เขาขึ้นอีกแล้ว ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ใบเขาจะคล้ายๆ ผักชีลาวเลยจ้ะนี่ แต่ว่ากลิ่นเขาจะฉุนกว่าผักชีลาวเฮาเนาะ นี่ เอาไปทำแกงอ่อมได้จ้ะ ผักไอ้นี่เนาะจ้ะ นี่ฝรั่งเขาเจ้าก็กินคือกันละจ้ะเนาะ เขาเจ้าสิเอาไปอัน ไปหยังเหรอ ดองหมากแตงไหมจ้ะเนาะ นี่ ที่อยู่ในขวดนะ นี่ เขาเจ้าสิ ผักชีลาว ทำแกงอ่อมนี่ ปีที่แล้วป้ายุมาพ้อเนาะ นี่ มาพ้อนี่เขา ต้นเขาแก่ก่อนนะจ๊ะ เลยบ่ได้เก็บ ปีนี้เลยมาจอบเบิ่งอีก โอ้ ดีใจคักเด้ ได้ผักชี <laughs> เอาไปใส่แกงอ่อม จะมีอีกอยู่หม่องหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปเลาะเบิ่งอยู่ มีอีกอยู่หม่องหนึ่งอยู่ ป้ายุได้เก็บปีที่แล้วเนาะ ก็บ่ได้ไปโดนแล้วหม่องหั้น ป้ายุไปจอบเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว บ่ทันได้ขึ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้สงสัยก็สิขึ้นงามคือกันจั่งซี้ล่ะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกฮูลุ้นเด้อจ้านี่ ดอกอันนี้กินได้เด้อจ้านี่ เอาไปชุบแป้งทอดนะจ้ะ ทำไข่เจียวก็ได้จ้ะ เวลาเขาออกลูก เวลาเขาสุกเนาะ ลูกเขาจะสีอันดำๆ ม่วงๆ มันนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บเอาจักหน่อยก่อน ป๊าด ผักอันชีล้อม ว้าย ผักชีล้อมออกดอกแล้วพี่น้อง เก็บดอกผักชีล้อมไปลวก น้ำผลไม้ของอันนี้เนาะจ้ะ ต้นพืชชนิดนี้นี่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายอยู่จ้ะนี่ น้ำผลไม้ เวลาเขาสุกนี่ เอาไป ผลไม้เนาะจ้ะ ที่เขาสุกนะ เอาไปทำแยม เอาไปทำน้ำผลไม้ดื่มนะจ้ะ จ้ะ ปีที่แล้วป้ายุได้เก็บไปทำแยมอยู่จ้ะ ปีที่แล้วเก็บผลของเขา เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ นี่ เอาไปทำไข่เจียว หรือเขาจะเอาไปชุบแป้งทอดก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเก็บดอกอันนี้ก่อนพี่น้อง เก็บดอกผักชีล้อม บ่ได้มาโดน จนว่าขึ้นดอกละ นี่ ไปลวก ต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง แถวข้างคลองน้ำนี่ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่เบิ่งติล่ะจ้ะ พู้นฝั่งพู้นอีก ฝนตก เอ้ย ฝนทิ้งช่วง น้ำตามคลองน้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีน้ำ ดอกผักชีล้อม ไปลวกหวานแซ่บดีจ้ะ ได้กำหนึ่ง นี่ ได้กำหนึ่งจ้ะ ได้ผักนั่นผักนี่ไปตื่มกันเนาะจ้ะ ไปลวกพี่น้อง ลวกกินกับน้ำพริก กับป่นเนาะจ้ะ ได้ผักนั่นผักนี่ตื่มกัน เก็บผักข้างคลองน้ำ ป๊าด มาพ้อต้นหญ้าหวานพี่น้อง อวบๆ ต้นหญ้าหวาน เจอโดยบังเอิญนี่นี่ ยังอยากพ้อแม่นี่แม่จ้ะ หามานานแล้วต้นหญ้าหวานนี่ หามาโดนอีหลี เพิ่งสิพ้อ อยู่ไสอีกเนาะนี่เนาะ มีอีกบ่ นี่เพิ่งสิได้เก็บนี่จ้ะ นี่ โอ้ย อันลำต้นเขากรอบกรอบ กรอบกรอบ เสียงเด็ดนะพี่น้อง เป็นตะกรอบ แซ่บเนาะ มีอีกบ่ โอ้ ต้องเบิ่งดีๆ มีอยู่จ้ะ แต่เฮาต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่าเขาสิขึ้นแซมกับต้นหญ้าเนาะ ต้นนี้แฮงอวบมึงเลย โอ้ย ออนซอนหญ้าพี่น้อง หญ้างามเนาะ หญ้าหม่องนี้เขาเจ้าก็ปีหนึ่งเขาเจ้าตัดหลายครั้งอยู่จ้ะ เขาเจ้าตัดแบบที่ว่าไปอัดแห้งเนาะ ไว้ถ่าให้วัวให้ม้าให้ ป๊าด ยอดหญ้าตั๊กแตน หม่องนี้เคยมาเก็บครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ นี่เขาก็แตกยอดอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ยอดหญ้าตั๊กแตนนี่ เขายิ่งเก็บยิ่งแตกยอดเด้จ้ะ นี่แตกยอดงามเลย เก็บกินอีกเนาะ แต่ว่าหม่องนี้มีพุ่มเดียวจ้ะ เห็นบ่ กำลังแตกยอดกัน อยู่ในฮ่มก็เลยแตกยอดงามเนาะ ตั้งใจสิไปเก็บผักกาดหนาม บ่ได้ผักกาดหนามก็มาแวะผักยอดหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง เก็บยอดหญ้าตั๊กแตนไปกินจ้ะ โอ้ย ผักอันนี้แซ่บเด้อจ้ะเด้อ มีเอฟซีเพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากชิม โอ้ จะมันอยากเก็บให้ไปกินไปชิมเนาะจ้ะ เสียดายผักกาดหนามเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ ป้ายุไปซ้าโพด เขาเจ้าตัดหญ้าไปก่อน แล้วทีนี้กำลังงามงาม ก็เลยบ่ได้ไปอีกจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บ่นึกว่าเขาเจ้าสิตัดหญ้าเร็วขนาดนี้เนาะ โอ้ย แดดฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย สิพอแล้วล่ะจ้ะ แดดฮ้อนโพด สู้แดดบ่ไหวแล้ว แดดช่วงนี้ฮ้อนอีหลี <laughs> ฝนก็ทิ้งช่วงนำนะจ๊ะ ได้ผักอย่างละกำ โอ้ย ก็หลายจ้ะ ได้พอไปกินแล้วล่ะพี่น้อง ได้เอากำเดียวนะจ๊ะ ได้อย่างละกำละนิดละน้อย ผักที่ป้ายุก็กินได้หมดซุอย่างเด้อจ้ะเด้อ กินแบบใดป้ายุก็บอกในคลิปละจ้า ผักอันนี้กินสดสิแซ่บเด้อจ้า นี่ยอดหญ้าตั๊กแตนนี่ ถ้าเฮาไปลวกเขาสิเหนียวนิดๆนะจ๊ะ เนี่ย เหมือนยอดถั่ว เหมือนเฮากินยอดกฐินน่ะนะจ้าเนาะ ก็จะกรอบๆ มันๆ นะจ๊ะ กินกับส้มตำเข้ากันดีๆ กับส้มตำกับตำซั่วพี่น้องจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า